ประเด็นนาฬิกาเพื่อนมันมีจุดเปลี่ยนที่สำคัญอีกแล้วใครคิดว่ามันจะจบลงอย่างง่ายดาย
ใช่ มันไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วครับถึงวันนี้ไม่ใช่แล้วครับเกี่ยวข้องกับปอเดียวครับคือปอประวิตร
คุณธีรชัยพันธุมาศบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลที่เกาะติดเรื่องนี้กันมาเชิญหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุล
หม่อมหมุยครับ
ซึ่งเป็นผู้จัดการมรดกของคุณปัทวาสสุขศรีวงศ์ที่เป็นเพื่อนของพลเอกประวิตร
ที่
ที่อ้างว่ายืมนาฬิกาเนี่ย
จากเพื่อน
จากเพื่อน
คือเพื่อนคนนี้ครับ
มาให้ข้อเท็จจริงผลของการสอบถามคืออะไรรู้ไหม
ครับ
ระเบิดลูกใหญ่ลงตูมเดียวเรื่องจบไม่จบ มรดกของคุณปัทวาสมีนาฬิกาหรู20 เรือนอยู่หรือไม่
คำถาม
ปรากฏว่า สิ่งที่กรรมาธิการถามคุณชายอุ๋ยคุณชายอุ๋ยบอกว่าไม่มีนาฬิกาหรูอยู่เลย ตอนนั้นพรรคก้าวไกลนำมาอภิปราย ผลจากยกมือบังแดดทีเดียวครับ นาฬิกาหรูไปหา serial number กัน
โอ้นี่เพียบนะ
ริชาร์ดมิล
ครับ
ถึงตอนนี้ยังหากันไม่เจอว่าตกลงเป็นของใคร
ครับ
บริษัทนาฬิกาแจ้งรายการมาจริง แต่ไม่ระบุชื่อผู้ซื้อ <laughs> นี่เป็นปมใหญ่
คืออันนี้มันเกี่ยวข้องกับสองส่วนองค์กรสองส่วนที่ต้องเคลียร์หลังถ้าเกิดมีการลื้อคดีขึ้นมาปปช.กรมศุล
ถูก <laughs> ฝ่ายค้านได้แถลงออกไปเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2565 เป็นมติที่แถลงข่าวเพื่อดำเนินการไต่สวน
ครับ
กับคณะกรรมการปปช.และจะถอดถอนคณะกรรมการปปช.ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ครับ
นะครับตามรัฐธรรมนูญมาตรา 236 ใน2กรณี
ในสองกรณีแน่นอนครับกรณีแรกเนี่ยทุกท่านรู้จักดีประเด็นนาฬิกาเพื่อนมันมีจุดเปลี่ยนที่สำคัญอีกแล้วใครคิดว่ามันจะจบลงอย่างง่ายดายไม่ใช่แล้วครับถึงวันนี้ไม่ใช่แล้วครับเกี่ยวข้องกับปอเดียวครับคือปอประวิตร
ใช่ มันไม่ใช่ นี่เรื่องนาฬิกาเพื่อน
ครับ
ต่อมาประเด็นต่อมาคือการไม่ชี้มูลความผิดระดับผู้สั่งการกรณีจัดซื้อเครื่องตรวจวัตถุระเบิด GT 200 อันนี้เกี่ยวพันกับพี่น้อง3ป
คดีเกี่ยวข้องนี้ได้ดำเนินการกับนายทหาร แต่ว่าเป็นนายทหารระดับยศน้อยเนี่ยไปแล้วประมาณ22นายแต่
ครับ
มีข้อสงสัยฝ่ายค้านทำไมไม่โดนคนระดับสูงถึงไม่โดนโดยเฉพาะ3ปอ
ถูก นี่จึงเป็นจุดพอยว่าบ่วงกรรมละลอกเนี้ยมันไม่โฟกัสอยู่ที่ปปช.แต่ลากเข้าไปที่3ป.ด้วยมันถึงบอกว่าเป็นบ่วงกรรม มาบ่วงกรรมหนักที่สุดอีกละลอกหนึ่ง19 ตุลาคม
นี่
2565
ตัวแปรสำคัญที่เป็นจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โหคุณธีรชัยพันธุมาศบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลที่เกาะติดเรื่องนี้กันมาเชิญหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุล
หม่อมอุ๋ยครับ
ซึ่งเป็นผู้จัดการมรดกของคุณปัทวาสสุขศรีวงศ์ที่เป็นเพื่อนของพลเอกประวิตร
ที่
ที่อ้างว่ายืมนาฬิกาเนี่ย
จากเพื่อน
จากเพื่อน
คือเพื่อนคนนี้ครับ
มาให้ข้อเท็จจริงผลของการสอบถามคืออะไรรู้ไหมระเบิดลูกใหญ่ลงตูมเดียวเรื่องจบไม่จบ มรดกของคุณปัทวาสมีนาฬิกาหรู20 เรือนอยู่หรือไม่
คำถาม
ปรากฏว่า สิ่งที่กรรมาธิการถามคุณชายอุ๋ยคุณชายอุ๋ยบอกว่าไม่มีนาฬิกาหรูอยู่เลย อยู่ในกองมรดกเนี่ยไม่รู้เลยแต่ก่อนหน้านี้จะเป็นเช่นไรท่านไม่ทราบ เอาละคราวนี้พลเอกประวิตรจะยืมนาฬิกาจากใครล่ะ ในเมื่อมรดกนั้นน่ะไม่มีครับ
คือฝั่งของประวิตรบอกว่ายืมนาฬิกาเพื่อนแต่ฝั่งของคนที่ดูแลมรดกก็คือหม่อมอุ๋ย จริงหม่อมอุ๋ยก็เป็นเพื่อนบิ๊กป้อมนะ
ใช่
หม่อมอุ๋ย บิ๊กป้อมและเจ้าของนาฬิกาเนี่ยก็เป็นเพื่อนกัน 3คน
เพื่อนรักกันเพื่อนเรียนกันมาเลยนะ
แต่ว่าคนที่ดูแลมรดกก็คือหม่อมอุ๋ยหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรบอกว่าไม่มีนาฬิกาหรูเอาละสิ
เอาละสิ
แล้วยืมจากใคร
เห็นไหมล่ะเรื่องนาฬิกาหรูแทนที่จะจบจึงไม่จบครับ
จบ โอ้โห
มันจึงเป็นเกมไล่บี้ปปช.ประวิตรประยุทธ์และอนุพงษ์ทันทีเลยครับ เฉพาะตัวเนี้ย คุณธีรชัยตั้งคำถาม ถึงเวลาแล้วหรือไม่
ครับ
ที่ปปช.เนี่ยจะต้องขยับด้วยตนเองพลิกคดีนาฬิกาหรูขึ้นมาพิจารณาใหม่อีก เพราะผู้จัดการมรดกยืนยันว่าไม่มีนาฬิกาหรูอยู่ ในกองมรดกที่บริหารจัดการอยู่นี่แหละ เห็นไหมล่ะปัญหาปปช.เป็นปัญหาใหญ่ปัญหาส่วนตัวของพลเอกประวิตรในการสำแดงทรัพย์สินก็เป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งอีก โอ้โห
คือเขาเสนอให้รื้อฟื้นคดี รื้อฟื้นคดีเพราะไม่มีอยู่จริง
นี่ตอนนั้นพรรคก้าวไกลนำมาอภิปราย ผลจากยกมือบังแดดทีเดียวครับ นาฬิกาหรูไปหา serial number กัน
โอ้นี่เพียบนะ
ริชาร์ดมิล
ครับ
ถึงตอนนี้ยังหากันไม่เจอว่าตกลงเป็นของใคร
ครับ
บริษัทนาฬิกาแจ้งรายการมาจริง แต่ไม่ระบุชื่อผู้ซื้อ <laughs> นี่เป็นปมใหญ่
คืออันนี้มันเกี่ยวข้องกับสองส่วนองค์กรสองส่วนที่ต้องเคลียร์หลังถ้าเกิดมีการรื้อคดีขึ้นมาปปช.กรมศุล
ถูก <laughs> เห็นไหมล่ะ
ปปช.กรมศุลถ้ารื้อมาเนี่ยสองกรมนี้แหละ
แต่มีอีกคนหนึ่งที่โดนอีกก็คือ
โอ้
บิ๊กป้อมครับ
ไอ้นั้นแน่นอนไอ้นั้นแน่นอน
ตอนนั้นคุณยังจำกันได้หรือไม่
ครับ
อภิปรายกันในสภาเนี่ยนี่เขาคุณธีรชัยอภิปรายปุ๊บลุงป้อมปั้งลุกขึ้นเลย นั่งฟังอ้าปากวอแล้วบอกว่าเป็นนาฬิกาของเพื่อนที่รักกันมากให้ยืมมา
ให้ยืมมาใส่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นที่สนิทสนมกันตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นมัธยมที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียล ได้ติดต่อคบหากันอย่างใกล้ชิดสนิทสนมต่อเนื่องกันมาเป็นระยะเวลามากกว่า50 ปีรู้สึกหลังจากนี้จะพูดด้วยว่าทุกคนมีเพื่อนไม่ใช่เหรอ
ใช่ ลุงป้อมยืนยันทำไม ผมมาพอพูดจบนะลุงป้อมตอบเลย บอกว่าข้อกล่าวหาของผู้อภิปรายทั้งนาฬิกาทั้งหมดเนี่ยมันไม่สามารถตอบได้ไม่อาจก้าวล่วงไปในส่วนของปปช.ตอนนั้นเขาอ้างว่าปปช.ไม่สอบท่าน
ใช่ใช่
ไม่ดำเนินการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ด้วย
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
เพราะไม่ได้เกี่ยวพันกับปปช.เลย
ส่วนเรื่องที่ผมจะมีเพื่อนดีสักคนนี่ไงนี่ไงประโยคนี้แหละคลาสสิกมากส่วนเรื่องที่ผมจะมีเพื่อนดีสักคน ของคุณคงไม่เคยมี ของคุณคือย้อนกลับไปผมมีเพื่อนดีคบกันมาตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาลูกสาวเขาก็เหมือนลูกผม
ลูกสาวคือคนที่ยืนยันสำนวนว่า
ครับ
นี่คือนาฬิกาของพ่อนอกจากนี้ยังมีอีกครับไอ้คณะทำงานที่แสวงหาข้อเท็จจริงเนี่ย ก็ได้ตั้งข้อสังเกตบันทึกให้ดำเนินการไต่สวนมันเพิ่มเติม นะครับ เพราะทำไมต้องเพิ่มเติม เพราะว่ามี 3-4 รายการที่ยังเป็นปัญหาอยู่ต้องดำเนินการสอบสวนให้สิ้นกระบวนสงสัยครับ
ครับ
พี่วีเห็นไหม นั่นแสดงว่าในปปช.ที่เขาจะสอยอ่ะมันมีบ่วงกรรมจากพฤติกรรมเหล่านี้ว่า ไม่มีการไต่สวนตรวจสอบให้สิ้นกระบวนสงสัย และเมื่อได้รับคำยืนยันจากหม่อมอุ๋ยผู้จัดการมรดก
โอ้นี่แหละ หม่อมอุ๋ยเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญมาก <laughs> ที่ทำให้ฝ่ายค้านบอกว่าต้องรื้อฟื้นเรื่องของนาฬิกาเพื่อนขึ้นมา